สวัสดีค่ะ วันนี้ออมก็จะมาพาทำ เอ่อ การเก็บรักษาผักสวนครัวนะคะ เพื่อให้เอาไว้กินได้นานๆเลยนะคะ ช่วงโควิดนี้เก็บใส่ตู้ไว้กินนะคะ อันดับแรกก็นะคะ เรามาดูตะไคร้นะคะ นี่เลยตัดหัวตัดหางให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปใส่ในขวดนะคะ ขวดพลาสติก แล้วก็ใส่น้ำไว้นิดนึงนะคะ ตรงโคน แล้วก็ตั้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ข้างนอกก็ได้ค่ะ เก็บไว้ได้นาน แล้วก็นี่เลยนะคะ ข่าค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มาซีลใส่ถุงแลบอย่างนี้เลยค่ะ พลาสติกแลบอย่างนี้จะทำให้อ่าความชื้นจากเนื้ออ่าผักหรือผลไม้ของเราจะไม่ระเหยออกมานะคะ ก็จะทำให้เก็บไว้ได้นาน ทำแบบนี้เก็บไว้กินได้นาน สองสาม เดือนเลยค่ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะต่อไปเป็นมะนาวนะคะ มะนาวเขียว ก็เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้กระดาษอเนกประสงค์นะคะ เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการซีลเช่นเคยนะคะ พลาสติกซีลนี้จะป้องกันไม่ให้น้ำมันผิวมะนาวระเหย แล้วก็ไม่ให้มะนาวเนี่ยเกิดการเน่านะคะ ก็จะอยู่ได้นานนะคะเก็บใส่กระปุก เก็บใส่ตู้เย็นเลยค่ะ ต่อไปเป็นใบกระเพรานะคะ ล้างนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ซับน้ำนะคะให้แห้ง พยายามให้แห้งที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ใช้มีดนะคะ ตัดเสร็จแล้วเก็บใบกะเพราใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็มัดให้พองๆนะคะ มัดให้แน่นๆเลยค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ ต่อไปเป็นใบมะกรูดนะคะ เด็ดทำความสะอาดล้างก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเช็ดให้แห้งนะคะ เอากระดาษทิชชู่เช็ดให้แห้ง อย่าให้เปียกเลยนะคะ ต้องเราต้องเช็ดให้แห้งเลย แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ รองไปที่ก้นกล่องนะคะ เช็ดใส่ไปทีละใบละใบเลยค่ะ เด็ดออกจากก้านให้เรียบร้อย เสร็จแล้วใช้กระดาษอเนกประสงค์ ปิดด้านหน้าอีกทีใส่กล่องนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นจะเก็บไว้กินได้นานนะคะ ทีนี้ก็เป็นการทำหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เนี่ยเอามาแล้วต้องรีบทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปอีกหลายวันเนี่ยจะทำให้หน่อไม้แก่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ โคนก็จะแก่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ออมก็จะฝานปอกฝานแล้วก็ต้มไว้นะคะ ถ้าเรายังไม่ทำอะไรทานก็ต้มแล้วก็ใส่กล่องไว้ได้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ แต่พอดีออมก็ทำทานไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ซีนเลย เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นกระชายนะคะ ล้างให้เรียบร้อยนะคะ ซับๆก่อนนะคะ แล้วก็มาห่อด้วยกระดาษอเนกประสงค์นะคะ กระดาษจะช่วยซับความชื้นจากพืชที่ระเหยออกมานะคะ ทำให้ไม่เน่าแฉะค่ะ นี่นะคะเรียบร้อย เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ ต่อไปเป็นพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ ล้างก่อนนะคะ ล้างโดยที่ไม่ต้องเด็ดขั้วออกนะคะ ล้างแล้วก็เอามาผึ่งใส่กระด้งใส่กระจาดให้เรียบร้อยให้แห้งเลยนะคะ ห้ามให้มีน้ำเลยนะ แล้วค่อยมาเด็ดขั้วออกนี่ก็เด็ดขั้วเรียบร้อย แล้วก็รองกล่องด้วยกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ แล้วก็เก็บพริกเข้าไปได้เลยค่ะ ปิดฝาอีกทีด้วยกระดาษทิชชู่เพื่อป้องกัน การระเหยของพริกนะคะ เขาก็จะได้ซับนะคะ ไป จะได้เก็บไว้กินได้นานเรียบร้อย มะกรูดก็เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันกับมะนาวเลย เก็บใส่โหลอันนี้เอาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นมะนาวที่มันเหลืองแล้วนะคะ เป็นมะนาวที่สุกแก่มากแล้ว เราก็จะบีบคั้นน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ขวดไว้นะคะ ใส่ช่องฟิตนะคะ เก็บไปกินได้นานเลย
Hey now, baby.